สวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้มาดูรถน้องสายัญหน่อย เอ๊ะเกี่ยวได้กี่ทางเนี่ยจอด เอ้า มาแล้วครับ
พอดีมีลูกปืน อะไรนี่
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ปืนมันเตะ
ลูกปืนตัวคลาย อ๋อ โอ้โห
เหลือแต่เตะเลยมัน
ธรรมดาเอา ได้เรียบร้อยยัง
ครับเหลือแต่เอาไปใส่ผมตัดโซ่ออกด้วยแล้วตอนนี้
อ๋อ นี่ให้เจียง
ตัดโซ่ออกก็เลย โซ่เอามาเคาะ
เดี๋ยวไปชมกันครับผม
ไปแล้วพอเองไปซื้อ
โอ้เกี่ยวได้กี่ทางนี่ หลายทางอยู่นะ
ข้าวลมลมไปน้ำ
มีล้มด้วยบ่นานี่
ลมฝั่งนู้น
อ๋อ
ไปน้ำเลย
อู้ล้มจมน้ำเลยบ่
ต้องเดินไปดูเลย
จุดน้ำนู่นตรงนู้นก็ล้มนู่น เอาตรงนู้นเอาไปให้เอาตรงนู้นเลย
อันนี้นี่เกี่ยวหมดเลยบ่นี่พี่
มันจะไว้2-3 งานนี้มั้งแต่ฝั่งนู้นนะเอาหมดเลย เอาไปสัก2 อุ้มนาได้สระสองอุ้มนี้ อันนี้เขาว่าเขียว
ยังเขียวๆอยู่เนาะ
ไม่นอก
โอ้นี่
มาที่จะเมือง
น้องสายัญน้องใช่ไหม
ครับ
ไอ เดี๋ยวให้ทำช่อง YouTube มีช่อง TikTok ด้วยเหรอ
ครับ
ชื่ออะไร TikTok
ไม่รู้มันขึ้นแต่ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อแต่ว่าลงรถเกี่ยวนี่ใช่ไหม
ครับ
เห็นแต่ว่า FC เขาว่าดูเห็นดูใน TikTok นี่เองครับคนถ่าย น้องชายสายัญเดี๋ยวให้ทำช่อง YouTube เลย ชื่อ เกาะติด อะไร เกาะติดรถเกี่ยว สายัญ
I love
นี่ครับต่อไปจะให้ถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปตามคันนี้แล้วครับ FC ว่าดีไหม ชื่ออะไรนะ
คิวครับ
ฮะ
คิว
คิว เป็นน้องกี่ปี
ไม่รู้เลย
<laughs> คิว
2 ปี
น้องคิวนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยสุดหล่อแล้วเนี่ยนะเห็นได้ข่าวว่าสาวติดเยอะอยู่นะ ใช่ไหมมีแฟนยังนี่
ยังครับ
ตรบังคับเลย
ได้อะไรมาแล้ว
ตั้ง
เอ้าแล้วตู้เชื่อมอ่ะ
ไม่เชื่อมกับรถอะไรต่อกับรถจ้ะ
ใช้แบตเลยเหรอ อ๋อไป สายัญนี่มีแฟนคู่ชีวิตครับผมคอย support ก็ช่วยกันทำมาหากินครับ เดี๋ยวมาดูครับผมว่า มันเกิดจากตรงไหน
กันครับ
ไอ้อ๋อตัวนี้เหรอ
อัดจระบีเมื่อวานเลยไปเลย
<laughs>
ต้องใส่กลัวจระบี
อ๋อชุดคลายชุดคลาย
ไอตอนไม่ใส่ไม่เป็นไรนะ
เออ
อัดจระบีปุ๊บไปเลย
โอ้ยดูจระบีไม่เป็นใส่
นี่
เดี๋ยวเขาบอก FC เดี๋ยวบอกว่าโอ้ขยันเป็นบ่อยแท้
เอาเช็ค มันต้องเป็นตอนที่อยู่กับเราแหละ
ครับ
พอไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ จบแล้วนะครับ
เอาคอนหน่อยลูกพี่
ไอชุดคลายเนี่ยมันเป็นของเกษตรใช่ไหมหรือว่าของเขาเลย
ของเกษตรเหรอพี่
ของเกษตรเนาะดัดแปลงเอาเนาะ
ครับผมไปแอบซื้อเข้ามา
อ๋อนี่นะ <laughs> แต่ก็ดีนะพี่ว่า
ดีด้วย อ้าว
อ๋ออะไร
ข้าวย่าง ข้าวแล้ว
อ๋อไอที่เหลืออันหมดเลยจ้ะ
โอ้ทางโน้นก็จะซื้อแต่หวยขายหวยบ่
ป่า
เอาได้เลขอะไร <laughs>
แต่เอาแต่นั่นนะจ๊ะไม่เอา
เอา โอ้โห มีเลขอันด้วย เลขอะไรเลขอัน
จ้ะอันได้แต่อันไม่เอา ปะพุใส่7 3 7 4 1ไปแล้ว 4 1
สายันครับ
จ้ะ
คู่แข่งกับสัปเหร่อ <laughs> รถเกี่ยวสัปเหร่อเกี่ยวได้ยัง
เกือบเสร็จแล้วนะพี่นะ
น่าจะเกือบเสร็จแล้วแหละ
เสร็จแล้วมั้งวันนี้ได้เกี่ยวแล้ว
มันต้อง
ของสัปเหร่อนะ
ปีนี้มันมา
ไม่รู้เหมือนกันผมก็พูดมั่ว
อย่า
นั่นแหละงวดนี้มันมา73
ก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วเลย
เออ
ก็ต้องมาซ่อมแข่งกัน
<laughs> ซ่อมแข่งกันเลย
แต่ว่าต้นนี้ไม่เอาเงินชอบไม่
เมื่อวานโพสต์ขายราคาไป1.2 ล้าน ได้ไปอ่านบ้างเปล่า
ก็ผมไปอ่านนี่นะ
อ่านอยู่เนาะ
อ่านจน หมดแรง
แบบมีแต่คนชอบบ้างคนไม่ชอบบ้างก็แล้วแต่เขา
เออคนชอบไม่เป็นไร
แล้วแต่เขา
เราเนาะถ้าเขามาชอบทั้งหมดมันก็ไม่ได้
เฮ้ยเองชื่ออะไร
จ้ะ บางอ่อน
บางออน
จ้ะ
อ๋อบางออน แฟนน้องสายัน คบกันมานานอย่างนี้
3 ปี 3-4 ปี
อ๋ออยู่บ้านอะไร
กันทรม
โอ้ใกล้ๆบ้านเซนุยนะ
จ้ะ
<coughs> บางออนอายุเท่าไหร่นะ
24จ้ะ
24
จ้ะ
อ๋อ มีน้องกี่คนแล้วเนี่ย
2
สองแล้วเยอะ สายันเนี่ยธรรมดาเลย น้อง ลูกผู้ชายกี่คน
ไม่มีผู้ชายเลย
ผู้หญิงทั้งสองเลย
จ้ะ
มีแต่สาวสาว
โอ้พ่อแม่เตรียมรับทรัพย์เลย
มีแต่สาว
รับซับ ซับแบบไหนเนาะ
<laughs>
ซับน้ำตาหรือเปล่า
ปัญหามันเกิดจากตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหม
ลูกปืนกากบาท
กากบาทไหน
กระบะข้างหลัง
กากบาทปั๊ม
อ๋อ
มันไม่ได้เปลี่ยน
กากบาทปั๊มบ่
ครับ
จ้ะ
อ๋อ
แค่นั้นแหละแต่ลูกปืนไอ้ เพลาเราก็เปลี่ยนแล้ว เพราะเขารีบเกี่ยวเนาะเราก็ต้องรีบทำรถให้มันได้เกี่ยว
ใช่ใช่รีบเกี่ยวก็แล้วก็ได้ลองรถไปด้วยแหละ
ครับนั่น นะพี่เนาะ
เปลี่ยนใหม่มันก็เยอะอยู่
แต่มันก็เก่ามันก็ไม่เก่าเยอะนะพี่เนาะเก่าหน่อยนิดเดียวเองเป็นบางอันนี่แค่นั้น
พวกของพวกมันเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลือง
ครับ
มันใช้งานไปมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามอายุการใช้งานนะครับ
เขาบอกว่า17
อายุ17เลยเอาเป็นประมาณ
ตัว
อะไร17
คลายกลับนะครับ แล้วก็ลูกปืนกากบาทปั๊ม แสดงว่าได้ยินเสียงใช่ไหม
ครับ
ได้ยินเสียงตอนแตกใช่ไหม
ครับมันนั่นก็เลยถอดเปลี่ยนไป
เปลี่ยน
แล้วสาย control นี่สาย control ว่าจะไปซื้อวันนี้เลย
สายกระโทนมันแข็งบ่
มันแข็งพี่
<coughs>
มันแข็งไป
ต้องให้บังออนขับแล้ว แล้วชื่อเล่นๆเขาเรียกอะไร
ออนจ้ะ
ออนอ๋อออน
ก้มก้มครับพี่
ออนก้ม
ก้มภาษาไทย
<laughs> ไปพบรักกันที่ไหนเนี่ยฮะ
ที่กศนเอ๊ะ
<laughs>
เรียนด้วยกัน
ฮะ ไปพบรักกันที่ไหน
ไปเรียนด้วยกันก็เลย
ไปเรียนกศน
จ้ะ
อ้าวเรียนจบไหมที่นี่
จบแล้ว
จบ
จบ
จบทั้งคู่แล้ว
อ๋อกศนไหน
กศนกสัง
กระสังนี่นะอ๋อเอ๊ะปีไหนรุ่นกันกับพวกไอ้แตงหรือเปล่า
จ้ะ
สายพิรุณพวกไอ้อะไรอะ จุรี อะไรวะบรรยงอ่ะ
ไอชื่ออะไรจ๊ะ
แตง
น่าจะใจน่าจะ จบมาตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อจบหลายปีแล้วคงจะคนละรุ่น
จ้ะ ประมาณ 2 ปีอะจบ
โอ้ พบรักกันที่กศนนะ
อืม
<laughs> นี่ไปเรียนวิชาอะไรเนี่ย วิชารักบ่
บอกเขามาจีบผม
อ๋อนี่นะ
ครับ
ย่า
ผมธรรมดาที่ไหนนะผม
โอ
แต่ก่อนรูปห้ล่อเนาะ
โอ้แสดง
อืม <laughs>
<coughs> แสดงว่าแต่ก่อนนี่ไม่อ้วนขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่อ้วนขนาดนี้
แต่ก่อนก็หุ่นดีอยู่
ขาวด้วยนะ
เหรอ
แต่งงานได้เดือนเดียวเอง หุ่นไปไหนก็ไม่รู้
ปล่อยเลย เอาก็ขายได้แล้วเนาะ เออ นี่ครับ
ฉะนั้นตึกค่ะฉะนั้น
คิดว่า
เขาซื้ออะไรไปให้เสี่ยสายัญเขาไปจีบอ่ะ
ครับ
เขาไปจีบวันแรกเขาว่าไง
ว่านั่นแหละติด
อยู่กับพี่สายัญมีความสุขนะ ไม่ซีเรียส เดี๋ยวเดินไปตรงนี้มาใกล้นาแล้วไปดูตรงนี้นิดนึง ให้พี่สายัญ
เอ้านี่ใครนี่เอ้าเจ๊แคทเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ไปยังไงมายังไงเจ๊
จะมาเกี่ยวข้าวนี่ไงนา
โอ้ปีนี้รถมากี่คัน
รถมาสองคัน
โอ้เจ๊แคทครับผม เอ้าช่อง YouTube ชื่ออะไร
เจ๊แคทสั่งลุย
มี FC ติดตามกี่คนแล้วเนี่ย
<laughs> เยอะแล้ว
เอ้าโอ้โห
ติดตามด้วยฝากติดตาม
เจ๊แคทเอารถเกี่ยวมาสองคันครับ ของอะไรอ่ะ
ของพอเจริญการช่าง
ไม่ใช่ตอบ่
ค่ะโอ๊ะ
ตอเจริญ
พอเจริญการช่างเหรอ
ไหนไหนนาเจ๊อยู่ไหนนี่บ่
ตื่นเต้น
นี่ไงตรงนี้
แล้วจะเอาสอเจริญไปต่อไหมเนี่ย
สอเจริญ
สอเจริญจะต่อใหม่
ใช่ไหมสายัญ
ครับผม
เดี๋ยวจะใช้บริการสอเจริญหรือมั้งเนี่ย
ทำตู้ใหม่ไป
ไม่แต่ถ้าเกิดว่า มันถ้าเกิดรถคันนี้ถ้าเกิดเขาแบบซื้อไปตามราคานั้น ผมก็บิวให้ใหม่หมดเลยพี่
อ๋อ
ครับ
แล้วพี่สายัญจะขายเท่าไหร่นี่
ก็ตอนนี้เลยก็ประมาณ
95บ่
900,000กว่าบาท
เออ
900,000
ครับ
แล้วทำอะไรให้ด้วยตอนนี้ทีนี้
เอาปั๊มไปเช็คให้ครับ
นี่แค่นั้นใช่ไหม
ครับปั๊มแล้วก็
ขายตอนนี้เลยใช่ไหม
ครับขายตอนนี้เลย
ขายก็ขายเลยนะ
ไปเกี่ยว
เออ
ผมจะเอาไปเช็คปั๊มเช็คมอเตอร์ แต่ว่าช่วงล่างนี่ผมเช็คให้แล้วเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย
แล้วขับ
เครื่องก็เพิ่งจะเปลี่ยนไป
เออ
ขับจอดทุกวันอย่างนี้แล้วทำยังไงจะทันเขา
นี่ผมกำลังเช็คอยู่
เออก็เดี๋ยวคือแล้วเนาะ
ผมไล่เช็คหมดแล้วมันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอก
เราเกี่ยวนาปรางเอานี่
รอลุยทีเดียวข้าวหนักเย้
ได้แล้วได้แล้วตัว
อะไรเช็คก่อน
มีออยเลอร์ติดตามตลอดนี่ก็มีความสุข
เออ
ครับ
บอกว่าไปพบรักกันที่กศน
ต้องถามพี่สายัญว่าใช้บริการโสภาวดีรีสอร์ท
เย้จำได้อีก
อ๋อแสดงว่าเคยมาใช้บริการใช่ไหม
นี่อย่าพูดเลยอายเขา
เออ โอ้
ไม่ใช่กับคนนี้นะ
เออไม่ใช่คนนี้เหรอ
ดูนาแป๊บนึงก่อน
เอาพอเกี่ยวเกี่ยว
มันมีบอลเบอร์เต้นุ่ม ติดตันตรอย
เดี๋ยวซ่อมตัวนี้ซ่อมตัวคลายแล้วก็
ใส่ลูกปืนตัวนู้นนะกากบาท
กากบาทมาใหม่ก็คงจะได้เกี่ยวครับ
จะเกี่ยว
ได้เทรลเลอร์ใครมาคือระบอก
พี่พบ
พี่พบ
อ๋อ
พี่วิระแกอยู่ไกล
พี่พบใกล้ๆเนาะ
ครับเดี๋ยวแกวิ่งมาไกลเกินก็
สงสารพี่พบจนเห็นไอ้หมูว่า เอาไอ้รถแมคโครแกไปลากรถเกี่ยวอ่ะไปลงไปถึงใกล้ถึงบ้านแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่า รถเกรดเขาลากขึ้นก่อนแม่
เสียเที่ยว
แกก็ตั้งใจ
ไปเที่ยวนะ
ย้ายแมคโครไปลากรถเกี่ยว
ไอ้บักหมู
แล้วบอกว่าหมูเข้าไปถึงไอ้นั้นแล้วได้ให้ค่าเขาเสียเวลาไหมหมูบอกไม่ได้ให้วะ
บักหมู
รถคันนี้เวลาหาเขารอบหลังไม่ยาก
เรียน
เออ
นะนี่
รุ่นเดียวกันกับผมเองบักหมู
อ๋อ
ไปเดินข้าวให้ของใครไม่รู้
ตกใจขาวไว้ แล้วเอาขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
เอาสัมภาษณ์น้องอะไรชื่ออะไรนะ
คิวแบบ
คิวครับ
น้องคิวน้องคิว
แสนดี
ฮะ
แสนดีไหม
อ๋อคิวแสนดี อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
9ครับ19
น้องชายเลย
ครับ
เดี๋ยวให้ทำช่อง YouTube นะ ทำไหม
เขาไม่กล้าทำแล้วเดี๋ยวสาวๆมาติดเต็มทำไง้
โอ กลัวสาวๆติดอีก คิวเพราะว่าเห็นมาไปไหนก็ต้องมาด้วยใช่ไหม
มาคุม
มาติดคุมถือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งไป
สองเครื่องสองเครื่องคนเดียวได้
เขาบอกก็จะซื้อคอมเลยก็จะแบกตามรถเกี่ยวเลยก็
โอ้
แล้วมีกล้องโกโปรอยู่บ้านด้วยพี่
มีเหรอ
มีอยู่
มี
อ้าวทำไมไม่ถ่ายแล้ว นะมีนี่
อัดเกมลง YouTube
ฮะ
อัดเกมลง YouTube
อัดเกม
ครับ
ว้า
เขาอยากซื้อคอมมาอัดเกม
เป็นโปรแกรมเมอร์เรื่องเกมบ่
เขาเซียนเรื่องเกม
ไลฟ์อะไรให้คนดู
โอ้นี่เกมใช่ไหมนี่
ครับไม่หลับไม่นอนนะเล่นแต่เกมอย่างเดียว
โอ้ เออ ทำเกมก็โฆษณาลงนะ
ครับ
รายได้ก็มีได้รายได้ยัง
วันนี้ไม่ทันได้ถ่ายลงเลยพี่
ไม่ไอเกมอ่ะ ทำเกมลงอ่ะได้อัพลงยัง
ลงในเฟซ
ลงในเฟซ
ครับ
อ๋อแต่เกมมันมีลิขสิทธิ์อยู่นะ
ครับ
มันแต่ว่าเขาเวลาถ้าเราเล่นเราถ่ายลงได้อยู่ แต่ต้องระวังเรื่องซาวเรื่องอะไรหน่อย
ครับ
คิว นี่โอ้หล่อเว้ย หล่อตั้งแต่บนลงล่างเลย คิว เดี๋ยววิ่งถ่ายคลิปนะ นี่ครับ
เดี๋ยวจะเป็นคนดัง
คิว
ติดเกม
สายันมีน้องกี่คนนะ
มีคนเดียว
อ๋อมีคิวคนเดียว
ครับ
แต่แสดงว่า พ่อมีลูกสองคน
ครับผม
ลูกสองคนครับสายันคนโตคิวคนที่สอง
หรือดังเหมือนเสียแชท
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวสาวๆติดเต็มเหมือนเดิม
<laughs> เออ โอ้ รถได้จอดครับได้คุยกันนะ ถ้ารถไม่ได้จอดเดี๋ยวเราไม่ได้คุยกันครับ เพราะว่า รถเกี่ยวนี่วิ่งอย่างเดียวครับ
<laughs> ก็ยิ้มไม่หยุดเลย
เราก็ถือโอกาสนี้จะถ่ายอีกคนหนึ่งจะเป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่ง
เออ
จะได้ไลฟ์ถือโทรศัพท์
เอาเดี๋ยวให้ ไอออนมั้ง ทำช่องมี ID YouTube ไหม
ไม่มีเลยหนูนั่นแต่ TikTok ส่วนมากหนูลงแต่ TikTok เล่น
อ๋อ
TikTok ถ่ายลง TikTok ถ่ายนิดๆหน่อย
กศนวุฒิมอะไรม.6อ่ะ
ๆม.6จ้ะ
อ๋อ เอาเรียนให้มีวิชาความรู้ติดตัว แล้วจะเรียนต่อไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ได้เรียนต่อเพราะลูกทั้งสองคน
เออ
เอาเข้ามาไปเลยพี่
เรียนต่อไปก็
เดี๋ยวใส่เสร็จแล้ว
เรียกเลย
นี่หมุนไม่ได้พี่เหมือนเฟืองมันจะขบๆหน่อย
อืม
มันล็อก ผมเห็นมันล็อกเลยผมถึงได้ถอด
คือถ้าเราไม่ใส่ก็ได้เนาะใช่ไหม
ครับ
ยัน
แต่มันเวลา
แล้วมัน
เราอาศัยว่าถ้ามันติดเราก็
ทางงัด
คอมา
ขี้เกียจลงมาอีกแล้ว
เราก็ต้องลงมางัดทางงัดอีก
เห็นรถอื่นอ่ะเขาไม่ใช้นะ
ครับ
พอ
แต่เห็นรอยคอมาเต็มเหมือนกัน
เออ <laughs> แต่เวลาติดนี่ต้อง
งัดทางงัด
ผมก็เดินสังเกตดูเห็นแต่รอยคอมาเต็มเลย
งัดหน่อย เออใช่ใช่
ลงไป
อันนี้ดัดแปลงครับ
สิ
ก็ดีครับผม ถ้าเป็นของไทยเสงนี่เขาจะเป็นมอเตอร์เนาะ
ครับมอเตอร์แต่ของศักก็เป็นไดสตาร์ท
อ๋อเออของศักดิ์ก็เป็นสตาร์ท
ของเกษตรก็เป็นแบบนี้
ของ
ของรถ ของผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
มาอูซอนี่ ดัดแปลงใส่ตัวนี้แล้วครับ ตัวชุดคลาย เอาสูตรใครสูตรมันครับผม
เฟืองมันขบอยู่แน่นอนเลย แน่นปักเลย
สูตรใครสูตรมันครับผม
จะเอาไป
เอา17 นาทีแล้วครับผมยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ครับผม เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วง บ่ายๆหน่อยจะได้เกี่ยวครับ นี่ก็ได้พักทานข้าว ซ่อมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เอายังไงขอบคุณท่านคิวด้วยที่มาเป็นกำลังใจ
<laughs> มายืนยิ้ม
กดไลค์ให้ผมนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยเอาช่องอะไร
TikTok
TikTok
TikTok ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ชื่ออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษนะ
ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ครับภาษา
เออเอา
<laughs>
โอ้ นี่ครับผม เอาติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนี้ประกอบคลิปหน้าถอดเหมือนเดิม
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเอาไปเจียเฟืองก่อน
<laughs> ค ลิปนี้ประกอบก็ถอดเหมือนเดิมนะ
ครับ
เอา โอเค
ไป